Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์ ที จี เอ็ก
ดูดีมีออร่า
ไหนดูออร่า <laughs> มันดูดีกว่าทีแรกตอนไหน
นี่อย่าดูถูกนะเว้ยยารุ่นเนี้ยไซโคอาร์มสตองอัลเบิร์ตอาร์มสตองอัลเบิร์ตเอสอาร์มสตองไอโตเจ็ตไซโคไซโคไซโคอีกทีหนึ่ง
The battle for Spitzer Dam has begun.
เยอะแฮะ อย่าถามอีกรอบ
หัวยานอยู่ไหนเนี่ย
อะ
หัวยานอยู่ไหนเนี่ย
มีแต่ล้อเนี่ยแหละหัวยานหาอะไรดิหัวยานอยู่ข้างหน้านี่ตรงนี้ฉันขับเนี่ยดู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 
แล้วห้องคนห้องคนขับอยู่ไหนเนี่ย
คนขับเหรอ คนขับก็อยู่ในยานเนี่ยแหละ
ตรงไหน
ดีไงตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยตรงกลาง
เออนะ ดูออกเหลือเกิน
อยากจะถามอะไรอีกไหม เฮ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วไซโค
ยิ
เฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้โหโอ้โหโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยเอ้ยโดนอยู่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บปวดดิจ๊ะชั่วโมงนี้มันยิงมันยิงมาจากข้างบนมันยิงมาจากข้างบนไอ้หำแหล่หำแหล่
เออจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนคุณรถ
เอาละ นี่ไงนี่ไงเอาซาโต้ทาเครุนี่หว่าไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ไอเวนมายิงกันเองเนี่ยนะ มันอยู่ข้างบนกันเต็มเลยขับขึ้นไปข้างบนไป
ขับขึ้นไปข้างบนเลยวะ
ก็ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวทางข้างหน้ากูอยู่ทางไหนวะเนี่ยเอ้ยยิงมันยิงมันยิงมันมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วพลทหารระยะยาโถมันล่อนมาแล้วมันล่อนมาแล้วมันล่อนมาในแนวราบเลย
ขึ้นไปข้างบนไง หมายความว่าไง
เมื่อกี้เห็นมันล่อนในแนวราบอยู่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วตามมาตามมาตามมาวอสองเรียกวอสี่เห็นมาแล้วเอ้ามันหายไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นใครเลยเนี่ยเห็นแต่เอ็งบนเนี่ยอ่ะอยู่ข้างบนนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วนี่ไงมันขี่ยานเนี่ยแม่ง Star Wars มาเลยเนี่ยไอ้ห่า จัดการมันจัดการมันเยอะเยอะเยอะเฮ้ยอ้าวตาย
Spotted.
เดี๋ยวเอ็งตายแล้วล่ะ เมื่อกี้โดนลัดไปเนี่ย โอ้โห ลงทานลัดนะ
Spotted.
ยิงยากจังเลยยานลำนี้ โอ้โห โอ้โห เก่งมาจากไหนเนี่ยเอือ โอ้เก่งจะจากไหนเนี่ย กูเลยไม่ว่าอะไรเนี่ยสวดไม่เคยอ้าวตายเฉยเลยยังดูไม่ครบเลย เฮ้ยคุณโค
จ้า
มีรถเป็นเพื่อนนายด้วย
อืม
แต่ปืนเขาเป็นสไนเพียบเลย มีเหลือใครบ้างในทีมเราเหลือสองคน ฝั่งนู้นเหลือคนเดียว
ไซโค ไหนวะเนี่ยเราเห็นเครื่องบินเว้ยเครื่องบิน
เหลือมือ เหลือมือสไนเหลือมือสไนกับเครื่องบินและฝ่ายศัตรูอยู่ไหนเนี่ย
เอาละครับ เครื่องบินกำลังล่อนไปในระยะยาโถตอนนี้เขากำลังบินขึ้นไปบินขึ้นไปในขณะที่มีโอกาสนั่นนี่แกอัดเรื่องเนี่ย
และ จะถามอีกเหรอ
ไปในระยะยาโถตัวละ
ยาโถคืออะไรอ่ะ
เขาไว้แบบว่าพูดกันเป็นเหมือนรหัส รหัสในการเรียนรอดอลงดอย ระยะยาโถก็คือระยะที่เป้าหมายต้องการหรืออะไรสักอย่างอ่ะประมาณนั้นนะมั้ง
อ๋อ อ๋อนึกว่า
แล้วก็ไปรู้เพื่อนไปฝั่ง
นึกว่ายามันเสียก็เลยต้องเอาไปทิ้งในโถ
ทุย คนละเรื่องละไอ้หอยสัง เอาเราตอนนี้ผู้ควบคุมยานของเรากำลังเล็งเป้าหมายตอนนี้ยิงไปแล้วยิงมั่วซั่วยิงข้ามขอนหินไปเขายิงบนพื้นเขายิงอะไรกันแน่
ยิงเล่น
ไอ้สัส
ไม่เห็นยานศัตรูเลยมันหนีหายไปไหนเนี่ย
ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมอนจอสไนแล้วเห็นนะ
เอาล่ะตอนนี้
เฮ้ย
สายฝั่งนี้เขากำลังเล็งเป้าหมายอยู่โอเคตอนนี้มองเห็นแล้ว เครื่องบินกำลังโอ้โดนยิงแล้วเครื่องบินโดนยิงเครื่องบินโดนยิงโอ้โหมันมาจากไหนมันมาจากไหน
ฝ่ายนู้นอยู่ไหนเนี่ย อ้าว โอ้ลำจิ๋วเดียวเอง
มองไม่เห็นแล้ว ไหนไหนโอ้โหเป็นไงล่ะเล็กจิ๋วแต่แจ๋วตอนนี้ทางนี้ทางเครื่องบินเราไปต่อไม่ได้แล้วเครื่องบินเนี่ยว่าไงเครื่องบินว่าไงเครื่องบินเหลืออยู่สองสองกระบอก
แล้วเลือด เออเพิ่มเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
เลือดอยู่เท่าเอาเฮ้ยมันมันมันเฮ้ยฟื้นฟูได้เจ็ดโต้
แกไม่เคยรู้ล่ะ
เออไม่รู้เลยยิงแม่งตลอด
โอ้ยรอสิบวิมันก็ฟื้นฟูตัวเองแล้วแต่ต้องหลบกระสุนให้ได้ก่อน
ไปพลทหารหลบไป รีบไปในขณะที่มีโอกาสยานไซโคเจ็ตอัสตองเอาเบิร์ดอัพสตองเอาป้ายโอ้โหโดนยิงอุ้ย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 เรียบร้อยตอนนี้เหลือมือสไน
โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้เหลือเหลือมือสไน
มือสไนสามารถยิงได้ไหมดูมือสไน
ไม่น่า ไม่น่าจะรอดนะฝ่ายนู้นปืนกลนะ เฮ้ยยิงโดนยิงโดนเฮ้ยมีหวังอยู่ แต่เริ่มคุ้นแล้ว เฮ้ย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 อย่าล้มอย่าล้มตอนนี้เอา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 เหลือสามกระบอก
ตายแล้วเรียบร้อย
เออ โอเค โดนเก็บไปหนึ่ง แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเกมนี้มันก็ต้องโดนเก็บไปหนึ่งอยู่แล้วนี่หว่า ฆ่าไปหนึ่งแล้วก็
ตามต่อไป
assassin มาอีกด่านหนึ่งหนาวเหมือนเคย ทำไมแต่ละคนนี่
หน้าหนาวไม่จับมือขวา
ทาสีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ขั้นหลังไอ้ขั้นหลังนี่อะไรเนี่ย
หน้าหนาวเขาไม่จับมือขวา
ขั้นหลังฉันนี่อะไรเนี่ย
ยื่นซ้ายมาจับ มัน ข้างหลังนายก็คือรถ รุ่นใหม่หุ่นยนต์ไซโคอาร์มสตรองอัลเบิร์ตเจ็ตอาร์มสตรองอาร์พีตี้อาร์พีตี้
ไป ไปดันเลย
ยอ ตามมาบักหำเลย เราจงบุกไปค่ายทหารของพวกมัน จากนั้นส่งคอยคิงไปฆ่ามัน
ทำไมต้องคอยคิง
คอยคิงเป็นสัตว์ที่ดีที่สุดในหน้านี้หรือเปล่า งั้นก็ส่งผีโคอาร่ามาร์กไปก็ได้ไหม
แล้วต้องคอยเวทนานแค่ไหนถ้าต้องรอ
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่คอยคิงก็คือมึงต้องรอไปจนกว่ามันจะเป็นราชาโจรสลัดอ่ะ
ราชาโจรสลัดก็มา ไม่เกลียดเครื่องบินเป็นบ้าเล็งยากชะมัด เอื้อ
เกลียดเครื่องบินก็บินให้ได้เหมือนมันดิ
เอื้อเห็นแล้ว
มันจะบินให้ได้เหมือนคุณพ่อของฉัน
เฮ้ย
ใครยิงใครยิงใครยิง
ทำไมมือสไนทำไมมือ sniper มันยิงแรงกว่ากันเลย
เป้าหมายในระยะยาโถยิงเข้าไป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 ยิงไม่โดนเลยสักดอก
มันตายแล้ว
อ่าโดนจะโดนยิงจะโดนยิงวัวสองเรียกวัวสี่
ไปพักเลือดก่อนไป
เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาแล้ว
บ้าเอ้ยมีเราเป็นมือสไนคนเดียวเหรอ โอ้ย โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกกัน เจ็บเลย
ไอ้ดูไปไหนเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ
เออ เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้ดูยิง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 ทำไมยิงมันไม่โดน
ทำไมแต่ละคนนี่ แต่ละคนนี่ปืนสไนครบชุดเลย
เอาล่ะตอนนี้ถอยหลังในระยะยานโถถอยออกไปนี่ไงยิงยิงยิงมันไอ้ยิงไม่โดนไล่ล่ามันสุดขอบฟ้าท้านรก
โอ้ยแต่
มาพลังของข้า เวนยูโชด อะไรวะ
อะไรล่ะ
รถติด เฮ้ยมันมาอีกแล้วยิงบอลยิงบอล
ไอ้ยานเอเลี่ยนไปยิงมันไป
ยิงยิงนี่ยิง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 เออยิง
ดูกันนะครับว่าจะฆ่ามันได้
เจ็บจูเจ็บจูเจ็บจูเฮ้ยเฮ้ยยิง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 เจ็บจูเจ็บจูเจ็บจูโอ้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 ว่าจะฟาดยิงได้ยิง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 
โดนไหมเนี่ย
ยิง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 เออเรียบร้อยโอ้ตายแล้วไอ้ไฟเอ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกไหลแกไหล
รถของข้าเป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่
แกกดแกกด F ก่อน คุณโคมันมาแล้ว
อ่า ข้ากำลังรวบรวมพลัง
ตายกลางอากาศ กำลังพลิกตัวโดนยิงตาย เป็นเลิกยามงานดี ได้ไอโอ้โห ไม่เหลือปืนใช้แล้วเอาอ้าวจบแล้วอืม
เครื่องบินของข้าตอนนี้ท่าอากาศยานสองร้อย สามร้อยหรอในขณะนี้เรากำลังบินวนอยู่ บินวนไปวนมาตอนนี้เรากำลังส่งคอยคิงลงไปเหนือหน้าอากาศยาน
คิงอีกแล้ว
คอยมันเป็นราชาอยู่ตอนนี้
โอ้ยตายแล้ว
ตอนนี้มันกำลังบินไปในขนาดเหนือน่านฟ้าหน้าอากาศยาน
เดี๋ยวดิ ฝั่งเราเหลือคนเดียว ตาย
เหลือคนเดียวไม่ว่ากัน เพราะตอนนี้เขาโดนยิงไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เหลือแค่นี้ก็บินได้เหรอ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเหลือแค่นี้ก็ได้เหรอ
แบบนี้ก็ดีนะ ตอนนี้เขากำลังล่วงเขากำลังกลับมาแล้วโอ้โห
เออซ่อมตัวเองอยู่
ยิ่งกว่า Real Time Infinity ตอนนี้ยานของเขากลับมาแล้ว พลทหาร จง
เออเดี๋ยวขึ้น
เรือหารัก
เดี๋ยวขึ้นเจ็ตหายก็บินไม่ได้เอือตาย เอ้ยคันนี้คิวไม่ได้เลยให้ตายเหอะ
พลทหารตอนนี้ฉันเห็นพื้นที่ที่เหมือนกับอยู่ในดราก้อนบอลเซนไซย่าเวอร์ชัน วี ทู ดับเบิล ทู ดับเบิล ทู ดับเบิล ที
ฉันเห็นยานรูปร่างแปลกๆอยู่ทางซ้ายมือ ท่าน
อ๋อไม่
The battle for Tihonium
ท่าน
โอเคไป ได้บักหำ
Canyon has begun.
อะไรวะทำไมปืนตู้ยิงอัตโนมัตินี่คืออะไรวะ
จะรู้ไหมปุ่มค้างมัน
ดีมากไอ้ดู
Spotted.
เฮ้ยจะมายืนเบียดกันดิ ยิงบ้านพลทหารในขณะที่มีโอกาสอย่าปล่อยให้มันหลุดรอดไปได้
อ่าเอ้ย
เล็งเป้าหมายแล้วยิง ยิงยิง โอ้ยบ้าเอ้ย
ปืนเล่นไม่ค่อยแม่นเลย
อะไรเฮ้ย
เอื้อ
ยิงยิง
อุ้ยแต่ทำไมฝั่งนู้นแม่นจัง
ยิง
โอ้พักปืนก่อน
โอ้โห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 ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอายิงเข้าไปไม่ต้องควักสักแดงสักบาท เอาเอาหัวใจมาให้พอ เฮ้ยมีหุ่นยนต์ด้วยเฮดโดกำนันจี นี่ไงยิง
เฮ้ยไม่ปล่อยหนีไม่ปล่อยหนีโว้ย
ยิง ยิงยิง ยิง โอ้โห
ไอ้กระสุนอย่ามาหมดตอนนี้ดิ น่าตัวอะไร
หุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์
ทำไมยิงไม่ไม่ยักกระโดนใครเลยเนี่ย
แน่นอนแน่นอนแน่นอนยิงแน่นอนโอ้โอ้โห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 นี่ไงเออเออ
โอ้ยบ้าเอ้ย เอ้ย เอ้ยอะโถโดนแย่งคิว เอ้ย เอ้ย รูปร่างแปลกๆงั้นทำไมมันยิงยากจัง เออ แล้วโถเอ้ยพลังงานหมดตอนเล็งอยู่ ฝั่งนู้นเหลือกี่คนสามคน โอ้แกหายไปไหนแล้วเนี่ย
กำลังใช้สมาธิในการยิงอยู่
แกอยู่ไหน
กำลังรวบสงครามอยู่ตอนนี้ ยิงไอ้ตัวเครื่องบินอยู่เนี่ยไม่รู้จะโดนมันบ้างป่ะ สวัสดีซาโตะทาเครุ
จบ ไหนตัวเครื่องบินไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไปยึด ไปยึดค่ายเขาดีกว่า ยึดเสร็จปุ๊บคือชนะเลย
เครื่องบินมันอยู่ตรงนู้นไง
ไหนฟะ พวกพวกเราเปล่า
ยิง
จะยึดสำเร็จ
เย้จี
Winner
victory
คิวไปหนึ่งก็ยังดี เข้ามาแล้ว อืมผู้เอ็งอยู่ไหน อยู่นู่นเลยฮะ
อยู่ข้างๆกายระเบิด
The battle for Gliese Lake has begun.
จุดซุ่ม ยิงยังหายากนะที่นี่
เอาละพลทหารตอนนี้เราก็มาถึงสมรภูมิรบแล้ว
อืมออก
ฉันมีคำถามจะถามนายก่อน
หนาว
ตาเอ้ยกลมกลืนกับพื้นผิวมาก พลทหารมันมาแล้ว
เออ
ยิงบอล ยิงบอล
เอ้ย
เอ้ยยอ มันไม่โดนเลยวะ
เอ้ยบ้าเอ้ยเกลียดเครื่องบินชะมัด จะบินเร็วไปไหนไอ้จะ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 กึ๋ยใครยิงเนี่ย โอ้ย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 โอ้โหเล่นยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ เอายิงติดหินนี่โถ่เอ้ย
นี่ไง นี่ไง
เอากระสุน กระสุนถ้ามันหายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ย เออ
เออ
เออ เอาไม่โดน เออ อืมปืนปืนสไนมันแรงขนาดนี้ รักเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนระเบิดก่อน ไหนตัวปัญหานั่นหลบไปไหนละ โอ้มันหนีไปไกลละ อ่ามีเพื่อนตามก็ไม่บอก ตามเก็บยานลำเล็กอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหน โอ้ ไอ้ เอ้ย เออโดนเอ้ย ไอ้ปะโถย เล็งยากเป็นบ้าเลย ครูเอ็งอยู่ไหนแล้ว
ตายแล้ววอสอง
What the ทำไมตายไม่บอกกันตายตอนไหนเนี่ย เอ้ยอ้าวเดี๋ยวปืนพังแล้วก็ไม่บอกกัน ตาย เอ้ยตะกุยเออเหลือล้อเดียว เอาไม่ใช่ล้อหลุด ตายละ เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับพี่ผมซ่อมอยู่ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เอือ โอ้โห ฉันโดนในก้อนกลมๆยักษ์นี่ฆ่าเนี่ยนะ เออเหลือคนสุดท้ายแล้วเป็นยานลำที่รูปร่างคล้ายๆกับใน Star Wars แล้วก็จบแล้ว โอ้ my god เอ๊ะได้ข่าวว่าฉันฆ่าไปตัวนึงทำไมไม่ขึ้นคิวเนี่ยหรือว่าฉันโดน assassin ไว้ โอ้โดนแย่งแน่เลย
โดนเหรอ อืม
โอ้เจอหนาวๆคราวนี้มาเจอร้อนๆ รู้สึกเหมือนยานเรามีแต่ลำเล็กๆอีกแล้วยกเว้นไอ้คันคันซ้ายไอ้ก้อนนี่มันอะไรเนี่ย โค
อืม
แกไปหลบอยู่ไหนเนี่ย
The battle for Hellion Crater has begun.
อยู่หลัง เขาเว้ย
อืม เขานี่ใครอ่ะ
ดู เธอมีเขาฉันก็ต้องไปโซล่าฉันมาแล้วว้า
ไหน
เอื้อ
เออเออจะแกอยู่ไหนวะเอามาชนหลังฉันโถ
เป็นไงเพื่อนสวัสดี โอ้ยโอ้ยโดนลอบฆ่าโดนลอบฆ่าโดนลอบยิงโดนลอบยิงสาย
เออ
sniper
โอ้
อยู่
โอ้ย
ยิงไปยิงไปยิงไป
โห ไปหลบแล้ว <laughs> ลาก่อน โอ้ยโอ้ยบินบิน โอ้โห
เป็นทหารเนี่ย้
โอ ย
เรื่องแค่นี้ ถ้ากลัวตาย ก็ไม่ใช่ชาติชายชาตรีแต่ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
ได้ข่าวว่าแกไม่ใช่ชาย
ฉันเหนือชายก็ได้
เฮ้ยมันล่วงมันล่วงเออตาย เฮ้ยแสนสไนโอ้โห เจ้านั่นเล็งพวกเราอยู่เลยโอ้โห เดี๋ยวพี่แม่นไปไหนเนี่ย พี่จำ
ลา ลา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 
โอ้ยเดี๋ยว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  เสียหายจนบังคับทิศทางไม่ได้เจริญ เฮ้ยไอ ไอหุ่นยนต์นั่น สไนมันจะแกร่งไว้ไหนยิงทีนี่เละ เออเอาไปบ้าง เออ เออเล็งเพื่อนเองบ้าง ใครยิงเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้เห็นโดนเล็งอยู่แถวๆนี้นี่หว่า อืม มันยังบินได้ ไม่มีขามันก็บินได้เจริญ โอ้โหไปหลบไปหลบฟื้นพลังกันหมดเลย ตอนระดมยิงระเบิดใส่มันเอ้ย แวบแป๊บหนึ่งเปลี่ยนหัวก่อน ตาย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 เออนั่นแหละ เออ แล้วก็ย้อนไปซ่อมตัวเอง โอเคเล่นแบบนี้เล่นแบบใช้สมองหน่อยอย่าอย่าลุยเดี่ยวเยอะ คุณครูแกยังอยู่ใช่ไหม เออนึกว่าไปละเงียบเลย
อืม
อ้าวโถยปืนด้านนี้ก็ไม่บอกกัน อืมน่าจะโดนอยู่นะ โหยต้องไปหาที่ต้องไปหามุมดีๆส่องใช่ไหมเนี่ย โอเคหลบภัยก่อน ตอนนี้เราต้องเป็นมือสไนที่ดีแล้วต้องค่อยๆไปส่องมันทีละนิดทีละน้อย ก่อน ก่อนคนในทีมเราจะตายหมดอืม ฮะ สัญญาณอะไรเนี่ย
เห็นเลยมันเห็นละ ต้องเลี้ยวไปทางนี้
โอ้โหเออ เห็นก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ยังดีนะทำเคลื่อนทำยานตัวเองออกมาเป็นแบบสองหัว เออ โอ๊ย ยูสาตามมายิงอีก เออ ไปส่องพวกมันจากที่สูงดีกว่า โอ้โห เฮ้ยคุณครูนายยึดพื้นที่อยู่เนี่ย
ตาย
อ้าว
ในขณะที่ยึดพื้นที่อยู่เพื่อนช่วยเต็มที่แล้วไม่เป็นไร
มันไปหลบกันไหน ไม่ยอมออกมาจากฐานเลย เพราะมันเป็นพวกซุ่มยิงเหรอเนี่ย ไม่ออกมาจากฐานกันเลยสักคน
ออกมาออกมามีพวกแบบตัวล่อด้วยอะไรเงี้ย
ฉันไม่เห็น อยู่ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะมีมุมที่ส่องดีกว่านี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจำนวนพวก เหลือฉันกับเพื่อนอีกสองคนนะโธ่ ก็สรุปได้แพ้แง่แก่เหลือสองคนเนี่ย ฝั่งนู้นเหลือเอ้ยสามคนยังมีพอมีหวังนี่หว่า หวังว่าต้องเก็บให้ได้อะ ไอหุ่นยนต์ขายาวๆนั้นมันยังอยู่แน่ๆเลย มันไปหลบเอ้ยเฮ้ยเห็นตัวหนึ่ง เออ เออ โอ๊ย เอ้ย เฮ้ยมันมีมันมีหมอด้วย เฮ้ยมันมีปืนหมอด้วย มีหน้าทำไมมันชนะเอ้ยทำไมมันฟื้นตัวเร็วมากมันมีหมอช่วยดิโห ต้องเล็งหมอก่อน ไอ้หยาเหลือฉันคนเดียว บ้าเอ้ย อ้าวปะโถก็ว่าอยู่ทำไมขับมั่วล้อเสียนี่หว่า <coughs> สวยอะเหลือคนเดียว ก็ได้ลุยเลยก็ได้ แบบ ต้องลุยอย่างเดียวใช่ไหมเอ้ยไอ้ เอ้ยยิงยิงเออ เออ
ตาย
มันมีปืนหมอ เราไม่มีหมอ โอเกมนี้มีหมอด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โอเคพอแค่นี้แหละ <laughs>